ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ทานตุ้ยตุ้ยเลย
วันนี้ลิ้นหมดง่วง
พี่ลี่หมดฤทธิ์อ่ะ
หมดฤทธิ์
เอาล่ะ
เมื่อวานน่ะ
พาไปดูส่วนอื่นเท่าที่ดูได้นะอ่ะมาให้ดูนะคะว่าในแต่ละวันนะพี่วัดเดี๋ยวขอโทษนะจะติดพี่วัดในนี้นะ มันก็จะมีอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคิวถ่ายละคร นี่ถ่ายไปแล้วหนึ่งอันเลยเหลืออีกเหรอ เนี่ยมันก็จะมีคิวถ่ายแบบนี้นะคะนี่กระจกเนี้ย ที่เขาทำไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าคนจะมาเดินพี่อ้ำอยู่ค่ะแต่พี่อ้ำเข้าฉากนะ
ถ่ายละครคิวที่52
ถูกหวยเหรอ
คิวที่52วันนั้นอะวันที่หวยออก
แล้ววันนี้คิวที่เท่าไหร่เกิดถูกหวยบ้างคิวที่เท่าไหร่อะพี่
วันนี้หวยไม่ออก
ไม่แต่มันดูไว้ไง
54เปล่า
กำลังแพ็คของนะคะซื้อสำหรับใครที่ซื้อเสื้อคิวที่54ถ้าเราไปซื้อหวยจะถูกกว่าพี่ว่า
ไม่แน่รอบเย็น
พี่ใหม่ถูกเหรอพี่ถูกหวยไปเหรอ
ถูก52
โอ้ยนี่หน้าตาดีนะเดี๋ยวค่อยกิน
น้องเข้มยังไม่มาค่ะพี่เจี๊ยบสีผมสีอะไรวะเป็นน้ำตาลดำ
เมื่อกี้เรากินข้าวแต่ไม่ได้กินไง
เฮ้ยหาไปกินข้าวร้อนกินข้าวกับส้มตำเนี่ย
อ๋อเรากินส้มตำเบอร์เขาถ่ายเมื่อวานนี้
ไม่จริงอ่ะพี่ดี้เองก็เต้นหนักมาก
ไม่ใช่แต่เราไม่ค่อยไลฟ์เลยนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ไปดูกองถ่ายเท่าที่ดูได้นะเพราะว่า บางทีมันก็เป็นแบบความลับเหมือนกันเนาะ แอบให้ดูนิดนึงได้ปะ แต่ว่า แอบให้ดูนิดนึงค่ะ ตอนนี้อยู่กองถ่ายนะคะเดี๋ยวไปแอบดูกันแต่คงให้ดู ในซีนไม่ได้นะคะเพราะว่า มันเป็นความลับทางช่องเขาก็ไม่ได้อยากให้เราเอาซีนต่างๆออกนะ เดี๋ยวมาดูตอนนี้อยู่กองถ่ายลมพัดผ่านดาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะสักครู่นะ ตรงไหนได้ตรงไหน ตรงไหน ถ่ายอยู่ตรงนี้เหรอ ในนี้เหรอ อยู่กองถ่าย เขาถ่ายกันอยู่นะคะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก่อน ตอนนี้เป็นฉากของคุณอ้ำกับคุณติ๊กเจษฎาภรณ์ เอ็นดูความลับใช่ เดี๋ยวจุด ไปแอบดูก่อน ทุกคนคะ จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะว่า บ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ถ่ายละครเรื่องเลือดข้นคนจาง มีใครเคยได้ดูเลือดข้นคนจางป่ะคะ อันนี้เป็นฉากที่กิมคริส ลงมาจากบันไดแบบนี้นะคะ มีใครเคยดูเลือดข้นคนจางไหม นี่เป็นฉากที่ กิมคริสกับลูกชายนะคะคือเจเจ เดินลงมาจากบันได นี่ เบาๆ เขาถ่ายอยู่ อันนี้เป็นเคยดูใช่ป่ะเนี่ยค่ะเลือดข้นคนจาง บันไดนี้นะ แล้วก็มุมนี้เป็นมุมที่เรานั่งคุยกับพี่แหม่มแคท เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้เป็นมุมเลือดข้นคนจางนะคะ เสียงดังไม่ได้จริงๆเพราะเขา5 4 3อยู่ สีปากอยากรู้ป่าวว่าสีอะไรเดี๋ยวไปเอาให้ดู เนี่ยกรีดได้ไหมอ่ะ กรีดไหมนะเขายังไม่คัดกันเลยอ่ะนี่นะคะเป็นฉากในเลือดข้นคนจางใครเคยได้ดูนะนี่เป็นประตูบ้านที่อยู่ในเลือดข้นนี่แหละ เนี่ย บ้านของคุณประเสริฐนะคะใครฆ่าประเสริฐ ถูกไหมเคยดูใช่ปะ เดี๋ยวให้ดูตัวบ้าน เขากำลังถ่ายกันอยู่ คัดยังเขาคัดกัน สำหรับคนที่มา ไปทาลิปสติกกันไป คัดแล้ว ตอนนี้เมื่อกี้เขาถ่ายกันนะคะ แอบให้ดูนิดนึงเนี่ย เมื่อกี้เขาถ่ายกันนะคะเราก็จะเสียงดังไม่ได้ พี่เป็ดผู้กำกับเลือดข้นคนไม่ใช่ เข็มซ่อนปลายพี่เป็ดเป็นผู้กำกับเข็มซ่อนปลายนะคะ ทาปากดีกว่า พี่จ๋าสีปากที่ทามาอยู่ไหนอะยังไม่เสร็จเลยนะเนี่ยพี่นี่ยังไลฟ์อยู่เลย
นี่อยู่ในกระเป๋านี้ค่ะ
ไหนอะ
อ้าว
กูเติมเหรอนี่
อ่ะ ไม่เดิม
อ๋อที่เดิม
แล้วอีกอันป่ะคะมีสองอัน
ที่ติ๊กเปลี่ยน
โอเค ครับ อ๋อ ไปทาปากข้างนอกดีกว่าเขาเปลี่ยนชุดกันเนาะ นี่นะคะข้างนอกเป็นสระว่ายน้ำแต่ฝุ่นเยอะมากเลยอ่ะ <coughs> ทาปากสีอะไรอ่ะ ไม่ใช่ลิปสติกอยู่ในเนี้ย ลิปสติกอยู่ในนูน
ลิปสติกอะไร ของหนูเหรอ
ในนี้ป่ะคะ
อ้าวเมื่อกี้หนูถือไปสองแท่งไปไหนแล้ว
นั่นน่ะดิ
อ้าวถือออกไปข้างนอกอ่ะเจี๊ยบถือ
นั่นน่ะสิไลฟ์อยู่
ไลฟ์เรื่องอะไรคะ
ไลฟ์เรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะ
พี่ติ๊กคะ เปลี่ยนเสื้อนะคะแต่
พี่ติ๊ก
ค่ะแป๊บเดียว
ไม่ใช่พี่ส่งให้สองอันแล้วก็เดินออกไปข้างนอก แล้วก็เดินเข้ามา
ติ๊กเจษฎาพร เราไปก่อนนะ เขากำลังจะเข้ามาเปลี่ยนชุดกันไปมา บ๊ายบายนะ เดี๋ยวคนจะเข้ามาเยอะมากเกรงใจค่ะ กระซิบไปมาเนาะมันเหมือนไม่มีที่อ่ะที่จะพูดเสียงดัง บ๊ายบาย อ๋อตายแล้วมีเรื่องจะพูดค่ะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะก็คืออย่างนี้ เจี๊ยบอ่ะพรุ่งนี้ค่ะตอนประมาณเย็นๆนะคะเจี๊ยบจะมาไลฟ์เป็นไลฟ์ที่มีประโยชน์มากคือเจี๊ยบจะมาไลฟ์กับคุณหนูดีนะคะวันนิสา จะมาพูดถึงเรื่องการทำงานของสมองมันดูอาจจะแบบว่าอุ๊ยพอพูดว่าแบบจะมาไลฟ์เกี่ยวกับการทำงานของสมองมันอาจจะดูเหมือนแบบน่าเบื่อหรือเปล่าแต่จริงๆมันคืออย่างนี้ค่ะ คือในช่วงประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาจะว่าจะมีปัญหาชีวิตค่อนข้างสูงเหมือนกันเพราะว่าเราทำงานหนักมีปัญหาเรื่องโควิดเรื่องอะไรต่างๆนะคะมันทำให้เราแบบเหมือนบางครั้งเราแบบสมมติถ้าเราคิดมากหรือว่าเราไม่สามารถจัดการกับ สมองของเราได้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะคราวนี้เจี๊ยบก็เลยได้ไปปรึกษาทั้งจิตแพทย์ทั้งคนที่เขาเป็นเอ็กซ์เพรททางด้านเกี่ยวกับสมองแล้วปรากฏว่าพอเจี๊ยบจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดีอ่ะมันทำให้เรามีสุขภาพจิตดีทำให้เราทำงานได้มากขึ้นที่สำคัญนะคะทำให้เรานอนหลับดีมากพรุ่งนี้เจี๊ยบจะมาไลฟ์คู่กันกับคุณหนูดีนะคะประมาณสัก น่าจะ 3-4 โมงเย็นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ สุขภาพจิตไม่ดี มีเรื่องปัญหาเรื่องความเครียดค่อนข้างเยอะนะคะ อยากให้มาดูไลฟ์จังเลย จะได้แบบ คือเป็นอะไรที่มันดีอะที่มันไม่ได้ขายของอะไรแล้วไม่ได้ขายของอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเป็นไลฟ์ที่อยากทำให้ เพราะว่าพอตัวเองได้คุยกับคนที่เขา expert ทางด้านแบบสมองด้านการจัดการความคิดและการปรับเปลี่ยนแบบ การใช้ชีวิตอะรู้สึกว่ามันดีนะคะ ก็เลยอยากจะทำให้เป็นของขวัญเพราะฉะนั้นใครที่ ว่างๆบ่ายๆลองเจอกันอีกทีเนาะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เพราะว่าคนเยอะมากในห้องนี้เดี๋ยวแบบเกรงใจเขานะคะ บ๊ายบาย